สวัสดีครับผมอยู่กับผมปั้นโปนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่น Minecraft ซึ่งใน Minecraft ในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนวิธีการลบพื้นที่นะครับผมให้แบบว่าให้มันเรียบไปเลยนะครับผมซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อแบบว่า เดี๋ยวคลิปใหม่ออกเดี๋ยว จะไม่ทันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลย อันดับแรกนะครับผมให้เรามาที่กล่องข้อความนะครับผม แล้วแล้วก็พิมพ์คำสั่งตามนี้นะครับผมอันนี้ผมก๊อปมาได้ละตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก๊อปไว้นะครับผม โอเคกดเอ้ยกดไปเลยครับ เห็นไหมครับมันก็จะลบให้นะครับผมแต่ว่าถ้าเรามากดแบบนี้ตลอดเวลามันก็เสียเวลาใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเรามาใช้ command block เลยดีกว่าเรามาที่กล่องข้อความครับผม ก็ทับ give นะครับผม E S P แล้วก็ C เราจะใช้ command block ตัวนี้นะครับผม โอเค โอเคครับผมเมื่อเราได้ command block นี้มาแล้วครับผม แล้วก็ต้องเอา lever มาด้วยนะครับผมไอ้คันโยกนะ ไหนวะ ไหนวะ โอเคนี่ครับผม แล้วก็ มาใส่คำสั่งตรงนี้เลยฮะ นี่ นี่ครับผมคำสั่งก็ตามนี้นะ โอเค อันนี้ตัวเลขนี้เดี๋ยวแล้วแต่จะปรับนะครับผมว่าคุณจะปรับอะไรแต่ว่าไอ้ที่เลขศูนย์นี่คือ เออบล็อกที่เท่าไหร่นะครับผมบล็อกที่แบบว่าเหมือนแบบว่าทับ กีบแบบว่าเอาคอมไอ คอนกรีตแล้วก็มันจะเป็นเปลี่ยนสีให้นะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันเลยครับผม นี่ครับผมนี่ <laughs> แหลกมากเลยฮะเพราะว่าโทรศัพท์ผมก็กากมากเลยฮะ <laughs> แหลกมากๆอันนี้มัน ลบทุกอย่างเลยครับลบลบออกทุกอย่างเลยโอ้โหสะใจมากเลยครับผมลบสะใจมาก <laughs> โอเค นี่ครับผม ลบได้สะใจมากครับผม เดี๋ยวผมขอทดลองดูว่า bedrock มันลบได้ไหมเพราะว่าผมไม่เคยลบ bedrock ออกเลยโอเค แป๊บนึงฮะ เฮ้ยมันลบออกได้ด้วยครับทุกคน โอเค แล้วก็ไอ้ command block นี่สามารถ เวทเอ้ย เอาใหม่ใหม่ใหม่ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมถ้าแบบว่าไม่อยากลบ เราไม่อยากลบทุกอย่างออกนะแต่ว่าเราอยากลบบล็อกใดบล็อกหนึ่งออกนะครับผมให้เรามาพิมพ์คำให้ให้เรามาเปลี่ยนไอ้นี่ครับผมตรงนี้ครับผมคำว่า hollow นะครับผมเป็น ตามนี้ครับผม แล้วก็ใส่ ชื่อบล็อกลงไปครับผม เดี๋ยวผมจะไปว่า เอาแต่ดินออกแล้วกันเนาะ เมีย นี่ครับผม แล้วก็เอาเป็น dirt นะครับผม หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลบไอ้นี่ดีกว่านะครับ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผม ตัวเลขมันก็ไม่มีผลอะไรหรอก โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับผม นี่ครับผม ก็จะลบบาง แค่เออบล็อกบล็อกหญ้าออกนะครับผม นี่ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าแบบว่าถ้าอยากแบบว่าไอ้ลบบางบางบล็อกออกก็อยากลบบางบล็อกออก ออกอีกนะผมก็ เอา command block มาใส่อีกนะครับผม command block มาใส่อีก แล้วก็ พิมพ์คำสั่งตามเดิมนะผม เดี๋ยวขอใส่กันนิดนึง อ่าผมจะใส่เป็นบล็อกหินแล้วกันนะ โอเค นี่ ก็จะลบแค่แบบพวกที่เป็นว่าพวกบล็อกหินแล้วก็บล็อกหญ้าออกนะครับผม ก็โอเคครับผมก็สำหรับอุ้ยแบตเตือน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายโอเคครับผม